ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพ พระอธิการธีรศักดิ์ธีรสโก เจ้าอาวาสวัดประตูโขง ธรรมบรรยายในวันนี้อาตมาภาพ จะมาบรรยายในหัวข้อที่ว่า ความคิดลบวิตกจริต คิดลบวิตกจริต จะเห็นได้ว่า ทุกวันนี้ บางคน มีความคิดลบวิตกจริต ในเรื่อง โควิดก็ดีที่เกิดขึ้น ทั่วโลกทุกวันนี้ บางคนก็มีความคิด ลบวิตกจริต กลัวว่าจะไปติดโควิด เมื่อกลัวจะไปติดโควิดแล้ว เปิ้นจะให้ไปฉีดวัคซีนบางคนก็กลัว มีความคิด วิตกจริตคิดลบ ว่าเมื่อเปิ้นให้ไปฉีดวัคซีนแล้ว ก็กลัวว่า จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไป จะทำให้เสียชีวิตไป สิ่งเหล่านี้ จะเห็นได้ว่าบางทีเฮาเสพสื่อมากเกินไปสื่อที่เฮา ได้ดูทุกวันนี้อย่างเช่น ดูข่าว ในทีวีก็ดี เสพข่าวจาก โซเชียลต่างๆก็ดี มันมีเรื่องมีราวทำให้เฮามีความคิดลบมีความคิดวิตกจริต เช่นบางคนไปฉีดแล้วทำให้ ตายคนนั่นคนนี้ทั้งที่สุขภาพแข็งแรง ไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ทำให้ ตายไป เมื่อบางคนเสพข่าวเสพสื่อเหล่านี้มากเกินไป มันก็ทำให้เฮามีความคิด วิตกจริตคิดลบในชีวิต สิ่งเหล่านี้ เฮาเลี่ยงได้ เลี่ยงได้ติบเสพจะบ่เสพสื่อเหล่านี้ มันก็จะทำให้ชีวิตเฮา มีความคิดบวกบ่มีความวิตกจริตในชีวิต เฮาก็เลี่ยงได้โดยการ อาจจะไป ดูหนังฟังเพลง ไปเดินห้าง ไปปลูกต้นไม้ หาความบันเทิงต่างๆสิ่งเหล่านี้ เฮาหยุด เสพสื่อเหล่านี้มันก็จะทำให้ ในชีวิตของเฮาในหัวความคิดของเฮาจะไปมีเรื่อง วิตกจริตคิดลบ มันก็ทำให้ จิตใจเฮา มีความสุข มีความสดใส บ่มีความคิดลบวิตกจริต ในเมื่อ คนเฮาบ่เสพมากเกินไป มันก็ทำให้เฮา มีความ สบายอกสบายใจ ทำการทำงานก็บ่ต้องมาคิดถึงเรื่องนี้ ก็จะทำให้เฮาทำการทำงาน อย่างมีความ สบายอกสบายใจ แต่เมื่อเฮา เสพสื่อเหล่านี้ มากเกินไปเพราะว่ามันเป็นสื่อ ที่ทำให้ชีวิตจิตใจของคนเฮามีความคิดตก วิตกจริตคิดลบมากเกินไป มันก็ทำให้จิตใจเฮาขุ่นมัว เพราะฉะนั้น ก็ขอฝากศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่าสิ่งเหล่านี้ เฮาเลี่ยงมันได้ เลี่ยงที่จะ เสพสื่อเหล่านี้เพราะสื่อ บางสื่อบางข่าวมันทำให้เฮามีจิตใจขุ่นมัว วิตกจริตคิดลบในชีวิตมากเกินไป สุดท้าย นี้อาตมาภาพ ก็ขอฝากธรรมะข้อคิด ในชีวิต คิดลบวิตกจริต ไว้เป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตของสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย โอกาสสุดท้ายนี้ ก็จะขออำนวยอวยพร ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มี อายุ วรรณะ สุขะ พละปฏิภาณมีธนสารสมบัติโภคทรัพย์สมบัติ เจริญในหน้าที่การงาน ยิ่งยิ่งขึ้นสืบต่อไปเทอญ